ครับสวัสดีครับผมวิชัยปัทมวิภาคนะครับนายอำเภอเลาขวัญนะครับก็ ผมบรรจุครั้งแรกก็เป็นเจ้าที่ปกครองอยู่ที่อุดรธานีอำเภอบ้านผือแล้วก็ได้มีโอกาสย้ายเข้ามาอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีอยู่ห้องปกครองจังหวัด ก็ได้มีโอกาสได้ทำงานในระดับที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีใจคือเรื่องการทำแผนพัฒนาจังหวัดนะครับก็ทำอยู่ช่วงหนึ่งแล้วก็ได้ย้ายไปเป็นเลขารองผู้ว่าอยู่ที่ระนองสักปี2ปีแล้วก็ย้ายกลับมาที่สำนักบริหารการทะเบียนซึ่งโดยส่วนตัวผมจะเป็นคนชอบคอมพิวเตอร์อยู่แล้วตั้งแต่เด็กๆนะฮะก็เลยได้เข้าไปที่สำนักบริหารการทะเบียนหรือเพราะว่าที่นั่นจะมีเรื่องของการบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับทะเบียนราษฎรนะฮะก็จะได้ดูการบันทึกข้อมูลของน้องๆลูกจ้างแล้วก็นำข้อมูลมาพอต้องอัปเดตเราต้องเป็นคนตรวจว่าข้อมูลไหนอัปเดตข้อมูลไหน error เพื่อที่จะทำให้เป็นปัจจุบันนะครับแล้วก็เลยได้มีโอกาสไปอยู่ที่ศูนย์ทะเบียนภาคได้ไปสำรวจสำนักทะเบียนเพื่อจะติดตั้งระบบคอมพิวเตอร์สำหรับการออนไลน์เมื่อประมาณปี 40 ที่เชียงใหม่ผมก็ได้มีโอกาสอยู่ทางภาคเหนือ 16 ปี อยู่ทางภาคเหนือก็เวลาเราไปตรวจสำนักทะเบียนหรือไปออกแบบสำนักทะเบียนเนี่ยก็ได้เห็นโครงการหลวงต่างๆก็มีความซึมซับ ในโครงการหลวงแล้วก็ใน สิ่งที่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่าน ได้ทรงที่จะทำไว้ให้กับพื้นที่นั้นๆนะครับก็เลยมีความรู้สึกประทับใจแล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราได้มาเป็นอะไรที่อยู่ในอำเภอสักอย่างเนี่ยเราจะขอเป็นส่วนหนึ่งในการเดินตามแนวพระราชดำริของท่านนะครับ ตอนนี้ว่าในส่วนผมอยู่ในกรม อำนวยการสูงเนี่ยมันในกรมมันจะไม่มีมันจะมีแต่เป็นผอ.สำนักไปเลยผมก็เลยขอออกอำเภอก็ได้มาลงที่เลาขวัญ สิ่งแรกที่มาลงเลาขวัญเราก็รู้ว่า <coughs> เป็นแดนของเงาฝน ไม่มีฝนตก เขาเรียกว่าอีสานภาคกลางนะฮะ แต่เราก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายดี เรื่องที่ท้าทายดีว่าเอ้า ฝนไม่ตกแล้วเป็นเงาฝนมันเป็นไงเราก็ศึกษา พอศึกษาปุ๊บเราก็เห็นว่ามันก็สามารถที่จะทำได้สามารถทำได้ก็ใช้ศาสตร์พระราชานะฮะก็คือเข้าใจเข้าถึงแล้วก็พัฒนา พอเราเข้าใจเข้าถึงพัฒนาอันดับแรกผมก็ศึกษาพื้นที่ ทำความเข้าใจพื้นที่เงาฝนคืออะไร อะไรคือเงาฝนเพราะเราอยู่นั้นเราไม่รู้จักนะผมก็นั่งดูแล้วก็หาเรื่องอื่นทำไปด้วยว่านอกจากที่ไม่มีฝนมันทำอะไรได้ก็มีความคิดในหลายๆมิติแต่พอเราดูแล้วเรามาเปรียบเทียบแล้วอ๋อเลาขวัญเนี่ย หน้าฝนเนี่ยจะไม่ค่อยได้น้ำฝนมันจะได้ช่วงมรสุมก็มีอยู่ปีหนึ่งน้ำหลากอยู่ในเนี่ยในเขตอำเภอนะฮะ7 วันกว่าจะลงนะฮะก็ประมาณเนี้ยเราก็เลยว่าเฮ้ยมันมีอะไร ที่มันน่าศึกษาเยอะประจวบกับว่าเราพอมีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องโครงการดำริเราก็เปิดอินเทอร์เน็ตศึกษาดูว่าอะไรยังไง คราวนี้เราก็มีเครือข่ายผมมาครั้งแรกนี่ผมใช้เครือข่ายโดยใช้พลังบวรในการขับเคลื่อนนะครับใช้พลังบวรเรามีส่วนราชการที่ให้ความร่วมมือเรามีหน่วยเครือข่ายเอกชนที่ให้ความร่วมมือและที่สำคัญเรามีพลังบวรคือบ้านวัดโรงเรียนราชการรวมทั้งมหาวิทยาลัยและเรามีท้องถิ่นที่น่ารักทุกท้องถิ่นนะฮะในพื้นที่นี้ท่านนายกแล้วก็รวมทั้งกำนันผู้ใหญ่บ้านนะพร้อมขับเคลื่อนไปกับเราเราก็มีความรู้สึกว่า มันโอเคนะมันแรงแต่มันก็มีวิธีอื่นที่เราใจนั่นได้ผมก็เลยเริ่มคุยกับทางเครือข่ายเครือข่ายที่สำคัญของเราก็อย่างสวนไผ่ไฮเทคโดยอาจารย์นิ้ง สวนนกฟาร์ม้า โดยคุณต้อมนะฮะเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรกับในพื้นที่นี้ก็ยกตัวอย่างเช่นขออาจารย์นิ้งเขาจะมีเทคโนโลยีเรื่องการเกษตรมีสมุนไพร999ชนิดในการส่งเสริมอาชีพของคุณต้อมเขาก็นอกจากเขามีสวนนกฟาร์ม้าเขาก็มีเทคโนโลยีเขาเรียกว่า biosystem ฮะไอ้ biofloc แล้วก็มาพัฒนาเป็นระบบ biosystem ก็คือมีการส่วนผสมของ biofloc เลี้ยงปลาบนบกโดยใช้บ่อยางนะฮะแล้วก็ประสบความสำเร็จมาเราใช้ระบบเทคโนโลยีแล้วก็ ร่วมกับความเรื่องของภัยแล้ง เราให้เขามาเรียนนะผมเอางบของ ส่วนบูรณาการเนี่ยให้ฝึกอบรมแบบ70 คนก็คือตำบลละ10 คน7ตำบล70 คนอันดับแรกสอนเขาเรื่องยาแก้ปวดเมื่อยโดยใช้สมุนไพรนะฮะก็ได้ประสบความสำเร็จแต่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สองเครือข่ายนี้ทำก็คือความทดลองอุตสาหะนะฮะจน จนเราคิดว่าตอนนี้มันไปแตะในเรื่องนโยบายรัฐบาลเร่งด่วนข้อหนึ่งคือการตลาดนำนวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ อันนี้ที่มันชัดเจน แล้วก็ส่วนสำคัญที่สุดคือพี่น้องชาวเลาขวัญแล้วก็โดยเฉพาะท่านนายกท้องถิ่นทุกท้องถิ่นนะฮะแล้วก็กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านทุกตำบลนะฮะก็จะให้ความร่วมมือเวลาอำเภอขออะไรก็ขอมันร่วมมือมาทำนี่กันมาฝึกอบรมนี่กันลงพื้นที่กันอะไรเงี้ยทุกคนก็จะไปกันเหมือนทีมเดียวกันนะฮะมันก็เลยทำให้เลาขวัญเนี่ยประสบความสำเร็จ สิ่งที่ภูมิใจที่สุดคือ <coughs> ก็ จังหวัดส่งให้เรานะฮะในเรื่องยาเสพติดก็ส่งให้เราเป็นตัวแทนของจังหวัดไปแข่งขันในระดับประเทศเลยนะฮะเรื่องของ To be number one นะฮะแต่ว่าที่เรา รู้สึกว่าสุขใจคือว่าเราเล็กๆแต่ว่าเราก็ทำในสิ่งที่ข้างนอกเขาเห็นคุณค่าได้โดยเฉพาะเด็กๆของเราเนี่ยเราใช้ To be number one เป็นตัวนำในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดแต่อย่างไรก็ตามในความรู้สึกผมเนี่ย ในความรู้สึกผมที่ผมประทับใจมากก็คือนอกจากเครือข่ายแล้วก็ พี่น้องประชาชนเราเนี่ยฮะให้ความร่วมมือในทุกมิติ ท่านนายกทุกนายกส่วนราชการทุกส่วนนะฮะให้ความร่วมมือไปไหนไปกัน บางทีเราไม่มีหนังสือ เราใช้การโทรคุยกันแล้วเราก็ไปด้วยกันนะฮะนี่คือความที่ มันทำในแบบถ้าเราพูดว่าเหมือนกับจินตนาการอะพอเราจินตนาการแล้วบางทีหนังสือยังไม่มีแต่เราไปกันแล้วไปกันเป็นทีมทีมเลาขวัญนะพอสิ่งที่เราไปทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนโยบายภาครัฐออกมาเป็นสิ่งที่ทีมเลาขวัญได้ทำมาแล้วมันก็เลยต่อยอดได้ง่ายครับนี่คือความภูมิใจของผมที่ได้อยู่เลาขวัญแล้วก็มีความรู้สึกเสียดายที่ว่า อายุราชการมันก็หมดไปตามกฎหมายของราชการนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามผมก็ บอกกับทางพี่น้องท้องถิ่นทั้งหมดคุยกับท่านนายกทุกนายกคุยกับส่วนราชการทุกส่วนราชการว่า ผมก็ยินดีถ้าเห็นว่าผมยังมีประโยชน์อะไรที่จะทำให้กับเลาขวัญได้ก็ยินดีนะฮะเพราะว่าเราถือว่าผมเป็นนายอำเภอที่เดียวนะที่เลาขวัญแล้วผมก็ขอผู้บัญชาตลอดว่าผมขอเกษียณเลาขวัญผมอยู่เลาขวัญมา3 ปี 4 เดือนแล้วก็คิดว่าถ้าในความรู้ความสามารถที่ทางส่วนราชการหรือท้องถิ่นยังเห็นว่าผมมีความสามารถตรงไหนก็ผมก็ยินดีนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผมพันตำรวจเอก สิทธิพงษ์สังแสง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเลาขวัญ ในฐานะตัวแทนหัวหน้าส่วนราชการของอำเภอเลาขวัญ ขอมากล่าวถึงท่านนายอำเภอวิชัยปัทวิภาค ท่านนายอำเภอเลาขวัญในโอกาสที่ท่านจะเกษียณอายุราชการ พวกกับผมได้ร่วมงานกับท่านนายอำเภอ มาเกือบ3 ปี ท่านเป็นคนที่มีภาวะผู้นำ เป็นคนที่เข้าถึงง่าย เป็นคนโอบอ้อมอารีกับลูกน้องและเพื่อนร่วมงาน ที่ผ่านมาท่านนายอำเภอเป็นคนที่ สละ เวลาสละกำลังกายในการทำงานทุ่มเทให้กับ พวกเราชาวเลาขวัญ พวกผมเองก็ได้นำแนววิธีปฏิบัติงาน ของท่านมาเป็นตัวอย่างมาเป็นเยี่ยงอย่างในการทำงาน ท่านถือว่าเป็นคนที่มีความสำคัญ สำหรับอำเภอเลาขวัญเราเปรียบเสมือนปูชนียบุคคล ที่น่าเคารพนับถือ และในวาระที่ท่านจะเกษียณอายุราชการ ผมขออนุญาตอวยพรให้ท่านนายอำเภอวิชัยปัทมวิภาค มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง ประสบความสำเร็จในชีวิตหลังเกษียณราชการ มีอะไรให้พวกผมรับใช้ พวกผมยินดีรับใช้ท่านนายอำเภอทุกอย่างทุกประการ และ ยังยืนยันว่าพวกผมหัวหน้าส่วนราชการยังเคารพรักท่านนายอำเภอตลอดไปและตลอดกาลครับ
ครับสวัสดีครับผม กำนันศักดิ์ชัยปุยสมุทรประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอเลาขวัญ ขออนุญาตเป็นตัวแทน กำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านที่เลือดเรื่องดำของอำเภอเลาขวัญทุกท่านนะครับ ขออนุญาตคุยถึงนายอำเภอ ที่ผ่านมาครับที่ตลอดระยะเวลาประมาณ3 ปี ที่นายอำเภอได้มาดำรงตำแหน่ง อยู่ที่อำเภอเลาขวัญ ผมคงต้องใช้คำว่า ทำงานลุยกับลูกน้อง เต็มที่ครับจนผมไม่รู้ว่าที่ผ่านมาใครจะทำได้ดีเท่านี้หรือเปล่า ไม่เคย โกรธเคืองลูกน้องไม่เคยอะไรคือลุยงานตั้งหน้าเดิน ทำงานอย่างเดียว ก็เห็นความจริงใจของท่านนายอำเภอครับ ก็คงณวันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่นายอำเภอคงได้พักเกษียณอายุราชการ ผมก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนท่านนายอำเภอได้อวยพร ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกช่วยดลบันดาลประทานพรให้ นายอำเภอ ตนครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญคิดถึงใดก็ให้สำเร็จดังสมใจปรารถนาครับขอบคุณมากครับ
กับผมนายมงคลทองยิ้มนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองประดู่ ในนามตัวแทนของ อบต.ทั้ง7ทั้ง9แห่งในอำเภอเลาขวัญ ผมมีความประทับใจ เกี่ยวกับท่านนายอำเภอวิชัยปัทมวิภาค ตั้งแต่ท่านมาดำรงตำแหน่งที่อำเภอเลาขวัญ ทั้งผม และผู้นำทุกคนรวมถึงชาวบ้านทุกตำบล มีความอบอุ่นเพราะท่านมีความเป็นกันเอง ท่านใจดีใจดีจน ขนาดที่ว่า ดีเกินไป ท่านมีความรักมีความเมตตา ทุกคนทุกอาชีพ ผู้ใต้บังคับบัญชา รักท่านทุกคน ท่านไม่เคยดุด่า ไม่เคย ให้ร้ายใครมีแต่คำว่าช่วยช่วย แม้กับ ตัวท่านเอง ซึ่งมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ท่านก็ฝืนที่จะทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน เพื่อชาวบ้าน ที่จะได้อยู่ดีกินดี ผม ขออวยพรให้ท่าน ในวันที่ท่านเกษียณอายุราชการให้ท่านมีความ สุขภาพร่างกายมีความแข็งแรง มีความสุข ในวัยที่ ท่านสมควรจะพักผ่อน พี่น้องชาวเลาขวัญ ยินดีต้อนรับ ท่าน ตลอดไป ขอบพระคุณครับ
สวัสดีครับผมนายวิทยาสุทธิใส นายกสมาคมครูผู้บริหารอำเภอเลาขวัญ ก็ขอเป็นตัวแทน ของครูและผู้บริหารอำเภอเลาขวัญนะครับที่ได้สัมผัสกับท่าน วิชัยปัทมวิภาคนายอำเภอเลาขวัญ ในช่วงหนึ่งที่ผ่านมารู้สึกประทับใจท่านที่ได้ให้ความสำคัญกับการศึกษาของอำเภอเลาขวัญเป็นอย่างดีนะครับท่านได้ใช้หลักบวร บ้านวัดโรงเรียนเพื่อจะพัฒนาคุณภาพของคนอำเภอเลาขวัญให้มีคุณภาพดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับณโอกาสวาระการเกษียณของท่านก็ขออวยพรให้ท่านประสบแต่ความโชคดีนะครับมีสุขภาพกายมีสุขภาพใจที่แข็งแรงนะครับขอให้ท่านโชคดีตลอดไปครับขอบคุณครับ
วันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ผมนายวีระหิรัญกุลปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ในนามของตัวแทนของน้องๆที่ทำการปกครองอำเภอเลาขวัญ ในโอกาสที่นายเกษียณอายุราชการ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะครับ ที่จะเดินทางมาถึงวันนี้ตลอดระยะเวลาที่ท่านทำงานที่อำเภอเลาขวัญตั้งแต่พฤษภาคมปี 2564 จนถึงปัจจุบัน ก็ผ่านมา 3 ปี 4 เดือนได้นะครับ โดยที่ท่านเป็นนักปกครอง ที่ใช้หลักความเมตตาในการทำงาน ท่านได้สร้างผลงานในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำการส่งเสริมการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นน้ำตกที่อ่างกระทะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแหล่งโบราณคดี แล้วก็ยังมีผลงานในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพชีวิตการแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับจนได้รับรางวัลระดับประเทศ ก็ถือว่าท่านได้เป็นตัวอย่างของนักปกครองนะครับที่ทำหน้าที่ ในการ ปฏิบัติงานได้เป็นแบบอย่างที่ดีของน้องๆนะครับซึ่งจะ ถือว่าเป็น ตัวอย่างที่ดีที่น้องๆจะได้นำไปปฏิบัตินะครับในการทำงานร่วมกันท่านให้ความเป็นกันเองนะครับเป็น ผู้บังคับบัญชาที่ทำให้ลูกน้องเนี่ยทำงานได้อย่างสบายใจมีความอบอุ่นนะครับ ในโอกาสนี้ ก็ ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในสากลโลก และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ ท่านผู้บังคับบัญชาได้เคารพนับถือโดยเฉพาะ หลวงพ่อเยี่ยมแห่งวัดเลาขวัญนะครับได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ท่านและครอบครัวจงมีแต่ ความสุข มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงตลอดไปครับ